โอ้คนสิบห้านัดเลยยิง
นักเรียนก็ให้ แปดนัดจังหวะช้า บรรจุครับ ยิงจบเลิกบรรจุเคลียร์ปืนดีๆเคลียร์ปืนก่อนนะครับ แปดนัดบรรจุ เป้าหมายทางขวาแปดนัดบรรจุ พร้อม ยิงจบถอดแมกกาซีนเคลียร์ปืนบรรจุใหม่แปดนัด ผลส เป้าหมายทางซ้ายแปดนัดบรรจุพร้อม เคลียร์ปืน แปดนัด คอนทูบรรจุ เป้าหมายทางขวาแปดนัด พร้อม ยิงจบเลิกบรรจุ แปดนัด คอนทูบรรจุ เป้าหมายทางซ้ายแปดนัดบรรจุครับ
โอ้เราไม่มีแม็กทำไงวะเนี่ย
ยิงจบเลิกบรรจุครับเคลียร์ปืน แม็กสุดท้ายซองสุดท้ายคนต่อไปเตรียมตัว
แม็กหนึ่งแม็กหนึ่ง
แปดนัดคอนทู
แม็กหนึ่ง
โอ้โห
อ้าวเรียบร้อย
เป้าหมายทางขวาแปดนัดบรรจุครับ ยิงจบเลิกบรรจุเคลียร์ปืนให้ดีครับเก็บปืนเก็บอุปกรณ์ครับคนต่อไปเตรียมตัว
โชว์หน่อยหันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อย